วันนี้มาวัดอินทร์ ตลาดพลู ไปดูนี่ร้านเต้าหู้ทอด นี่ร้าน ขนมผักกาดคิวยาวมาก ต่อคิวกันเป็นชั่วโมง ของกระทะไม่ทัน น่ากิน ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เลยไปก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อชื่อดังเครื่องในสูตรตงจูหยูตัวเถากว่า70 ปี กลิ่นหอมมากแต่เสียดายไม่ได้กินเนื้อคนก็คิวยาวเหมือนกัน ที่ทางเข้าไปตลาด
เสียไง ติดต่อที่ไหนอ่ะ อะไรได้นะ
เนี่ยทางเดินไปตลาดเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านกาแฟสุริยา หลังจากสั่งขนมผักกาดรอไว้ คุณยายชาวบ้านนั่ง อันนี้เป็นทางขึ้นเข้าตลาดเก่าแก่ผมมาตั้งแต่เด็กตลาดเนี้ย วันนี้มาสายนะ นี่สะพานสมบุญ เชื่อมไปกับคลองบางหลวงนะ นี่เป็นตลาดสดนะ นี่จะมีคุณยายขายขนมไทยอายุก็90อยู่แล้วมากี่ครั้งกี่ครั้งคุณยายก็ยังขายอยู่
อะไรนะครับ
คุณยาย ยายขนมหมดแล้วยาย ไหน ขนมหมดแล้วเหรอคุณยาย
เหลือแค่นี้จ้ะ
อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
10 บาท
เหรอ เอาสองกล่อง กาแฟสุริยาคนเยอะมากดูต่อคิวกัน ไม่ได้กินแล้วมั้งกาแฟวันนี้ริมคลอง คนเต็มเลยนะ คนก็มาเที่ยวกัน มาดูนี่ดูโอ้โหเต็มเลย กาแฟชงกันงงเก่งเก่ง ร้านโต๊ะริมน้ำนี่อย่าหวังไปไม่หมด กาแฟโบราณ หาคลองบางหลวง โอ้ดูพระองค์ใหญ่นะ ไม่เป็นไรโทษทีครับ